สวัสดีค่ะ เราได้มาพบกันอีกครั้งกับมหาเดวีพยากรณ์ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีของชาวราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายน ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี สิ่งดีๆย่อมเป็นของเรา เราจะมาเริ่มต้นการทำนายของชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีเกณฑ์ความสำเร็จเกี่ยวกับการงาน คุณจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน หรือการธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดังใจที่คุณหวังหรือคุณต้องการ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น มันคือความสำเร็จ ให้พลังใจกับตัวเองให้ได้ สู้ฟันฝ่า คุณเป็นชาวราศีสิงห์อยู่แล้ว สิ่งที่คุณมั่นใจ คุณเชื่อมั่น คุณเดินหน้าสู้ แล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณ คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น เดินทางไกลไปต่างประเทศ การเดินทางไกลของคุณประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นการติดต่อการค้าการขายเกี่ยวกับคนต่างชาติ การต่างประเทศ การเดินทางไกลของคุณนั้นจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ สิ่งที่คนลงสิ่งขอโทษค่ะ สิ่งที่คนคุณลงทุนไว้ คุณจะประสบความสำเร็จ มันกำลังจะตอบกลับแทนมาให้กับคุณ ทำให้คุณรู้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้บ้าน คุณจะได้ทำบ้าน ต่อเติมบ้าน ได้ที่อยู่อาศัย หรือคุณจะได้โชคจากบ้านของคุณ หรือใครที่ยังไม่มีบ้าน อาจจะมีเกณฑ์การซื้อบ้านใหม่ ทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน บ้านจะนำโชคมาให้กับคุณ ใครที่ยังโสดอยู่ จะมีคนนำความรักมาให้กับคุณ จะมีคนหน้าตาดี หญิงที่ยังไม่มีคู่ ก็จะมีชายหนุ่มหน้าตาดี มาขายขนมจีบนำความรักมาให้กับคุณ ชายชาวราศีสิงห์ก็จะมีหญิงหน้าตาดี นำความรักมาให้กับคุณ คุณจะได้ของขวัญของมีค่า เงิน ทอง ของประดับ คุณจะได้ของขวัญของมีค่า ของขวัญของมีค่าก็อาจจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นที่ดิน เป็นสิ่งของที่มีค่า คุณจะได้ของมีค่านะคะ การมีของมีค่านั้นอาจจะได้จากตัวเอง หรืออาจจะมีคนซื้อให้ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งนั้นมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคุณ ระมัดระวังคนที่มีอายุน้อย จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล ระมัดระวังบริวารจะทำให้ทุกข์ เป็นกังวล การเดินทางไกล ใกล้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ระวังอุบัติเหตุ สิ่งไม่ดี สิ่งที่ไม่คาดฝัน ขอให้ระมัดระวัง การขับขี่ยานพาหนะ ก็ดูซ้าย ดูขวา ระมัดระวังนะคะ ความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คนที่มีครอบครัวแล้ว คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชค นำความอบอุ่น นำครอบครัวที่มีความสุขมาให้กับคุณ แต่ให้ระวังมือที่สามบ้างนิดหน่อย ขอให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นดวงดาวที่รุนแรง เพียงแค่คุณหักห้ามใจ ควบคุมจิตใจให้อยู่ในขอบขอบเขตของความเป็นจริง แล้วทุกอย่างจะไม่เกิดปัญหา หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมีให้กับเจ้ากรรมนายเวร ยิ่งคุณทำบุญมากเท่าไหร่ คุณจะได้กลับตอบแทนมามากเท่านั้น เพราะช่วงนี้ดวงดาวแห่งการให้ทานบารมีของคุณค่อนข้างรุนแรง ยิ่งคุณทำเยอะ ปฏิบัติเยอะ สิ่งที่ดีจะกลับตอบแทนมาให้กับคุณค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ มีเรื่องต้องไป ต้องทำ ต้องจัดการ เดี๋ยวก็ไปนู่น เดี๋ยวก็มานี่ เกณฑ์การเดินทางไกลของคุณค่อนข้างเยอะ มหาเดวีถึงบอกไว้ว่า การไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้รับข่าวจากคนทางไกล สรุปสำหรับของชาวราศีสิงห์นั้น เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ จะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ ใครที่อยู่หน่วยงานราชการ ก็ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ช่วงไตรมาส ช่วงปีนี้ เกณฑ์การงานของคุณจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน คนที่ทำธุรกิจการค้า คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ผลกำไรที่งดงาม แต่บางครั้งคุณเป็นชาวราศีสิงห์ คุณอาจจะคิดอาจจะหวังมากเกินไป คืออาจจะแบบ ประมาณว่าต้องการให้มันสำเร็จมากกว่านี้ แต่คุณได้เพียงเท่านี้ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นประสบความสำเร็จนะคะ การเดินทางไกลใกล้มีระมัดระวังอุบัติเหตุ อย่าประมาทนะคะ แล้วทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรัก ใครที่ยังโสดจะมีคนนำความรักมาให้ คนที่มีครอบครัวความรักความสุขสมบูรณ์ดีค่ะ อาจจะมีบ้างละห้องละแหงนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราควบคุมสติอยู่ในขอบเขตของอารมณ์ของเรา ทุกอย่างจะไม่เกิดสิ่งที่เลวร้ายนะคะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา ถ้าไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา แนะนำชาวราศีสิงห์หมั่นทำบุญสร้างบารมีในครึ่งปีหลังเยอะๆนะคะ เพราะคุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆเข้ามา ระมัดระวังคนที่มีอายุน้อย จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล ช่วงครึ่งปีหลัง ชาวราศีสิงห์จะมีโชค มีสิ่งที่ดีๆ ได้บ้าน ได้รถ ได้สิ่งที่ดีๆ ได้ของขวัญของมีค่านะคะ ขอความสุข ความสำเร็จ จงเป็นของชาวราศีสิงห์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ครบแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์ ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุข ขอองค์มหาเดวะมหาเดวีนำทางให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ